สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้มานะครับ EP 2 นะครับไรเดอร์สู่ร้านกาแฟนะครับ วันนี้ได้ยอดทั้งหมดประมาณสัก 27 แก้วนะครับ รวมทั้ง Delivery ได้ทั้ง ตัววันนี้ได้ Robin ไลน์แมน นะครับ แล้วก็ Shopee นะครับ เป็นยอดเงินประมาณ 735 บาท นะครับ 27 แก้วก็มีทั้งคนแถวนั้น นะครับ หลักๆแล้วก็จะเป็นเนสกาแฟ นะครับ อันนี้ก็จะมาเล่าเป็นคลิปสั้นๆมาให้ฟังเนาะ เพื่อ นะครับ จะได้มี จากประสบการณ์ของเฮียบางทีก็เปิดวันที่ 2 เองนะครับ วันนี้แล้วก็เป็นทางผ่านของหลายๆที่ ยังไงถ้าเป็น FC หรือไรเดอร์ที่รู้จักในคลิปนี้นะครับ ผ่านมาสะพานใหม่ก็แวะมาได้พหลโยธิน 69/8 นะครับ เข้ามาเกือบสุดซอยนะครับ เปิดประมาณสัก 8 โมงแล้วกันนะครับ ถึงประมาณสัก บ่าย 2 บ่าย 3 ประมาณนี้ นะครับเป็นร้านกาแฟเล็กๆครับ Moka Pot แล้วก็เนสกาแฟเริ่มต้นที่ 25 บาทนะครับ กาแฟสดเริ่มต้นที่ 40 นะครับ ในส่วนตรงนี้ ก็ประสบการณ์ ถือว่านะครับ ก็ลองดูนะครับ บางทีนะครับ เราไม่รู้ว่าอาชีพไหนมันเหมาะสมกับเรา เนี่ยก็ทำอาชีพแบบ partner Grab Car นะครับไรเดอร์มาก็หลายปีแล้ว ในส่วนตรงเนี้ย การลงทุนน่ะไม่ได้เยอะ จริงๆ ถ้าจริงๆอ่ะถ้า มีการต้อง ใช้ค่าเช่าเนี่ย เราอาจจะต้องศึกษาเรื่องการ เรื่องพื้นที่นะครับ ว่ามีลูกค้าเยอะแค่ไหน แต่ของเฮียเนี่ยเป็นหน้าบ้านนะครับ ก็เลยไม่มีค่าเช่านะครับ แต่ก็อยากให้มีอย่างน้อยก็คือเอาไว้ จ่ายค่าไฟที่บ้าน คือเฮียก็ไม่ได้ตั้ง ถูกกว่าเจ้าอื่นนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่อยากไปตัดราคาเขาด้วยความที่ว่าเราไม่มีค่าเช่าเนาะ เราก็เอาความที่แบบ คือต้นทุนน่ะ ต้นทุนของกาแฟแก้วนึงอ่ะ ตอนนี้ก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ของมันขึ้นทุกอย่างจริงๆนะครับ แล้วเราต้องใช้เวลาที่อยู่กับร้านทั้งวัน นะครับ ไรเดอร์เนี่ยยังมีโอกาสที่จะวิ่งหางานใช่ปะ แต่อย่างร้านกาแฟอย่างเงี้ย มันไม่มีโอกาสวิ่งหางานเลยนะครับ เราลงแอป Delivery ก็จริงนะครับ แต่ว่าแอป Delivery ก็เก็บเราเยอะ นะครับ บางเจ้าก็เก็บเรา 32 ถูกไหม เจ้าถูกสุดก็ 10 แน่นอนการแข่งขันมันสูงมากๆนะครับ แล้วก็ด้วยที่ว่าหลายๆคนก็ออกจากนอกบ้าน ไปหากิน เหมือนแบบไปหาซื้อของกินได้แล้วนะครับ ในวันธรรมดาเราก็ต้องดูในพื้นที่ของเรานะครับ เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังใหม่แล้วกันนะครับ ได้น้ำได้เนื้อยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ คลิปนี้น่าจะไปลงที่นะครับ YouTube นะครับ TikTok แล้วก็ Facebook นี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อนว่าจะลงที่ช่องทางไหนดี นะครับ เราก็ช่วยเหลือกันนะครับในของเฮียเนี่ยก็มีกลุ่ม หรือใครต้องการคอมเมนต์ใต้คลิปขายของ หรือแนะนำร้านของตัวเองที่เปิดอยู่จังหวัดไหนคอมเมนต์กันได้เลยนะครับตามสบาย คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับคอมเมนต์อย่าง สร้างสรรค์ นะครับ เมื่อวานเพิ่งเปิดมาวันเดียวแล้วขายคนแถวบ้านเนี่ยแม่งมีคอมเมนต์มาหาคอมเมนต์กูเลยว่ากาแฟไม่อร่อยคือถามว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยเฮียบอกเลยว่าแนะนำได้นะครับ รีวิว แต่ติชมบอกได้เลยนะครับเพราะว่าเฮียก็มือใหม่นะครับแต่ว่าชงกินเองมาพอสมควร นะครับแต่ถ้ามันมีอะไรที่แบบเอ๊ะมันจืดไปนะเฮียอะไรเงี้ยคอมเมนต์กระซิบบอกได้เลยนะครับบอกได้เลยเพราะว่า ยอมรับคำติชมเสมอ นะครับด้วยคำสุภาพ นะครับด้วยความสุภาพ บอกกันได้ นะครับมันโห รสชาติดีรสชาติไม่ดีรสชาติจืดบอกกันได้เลยเพราะว่าเฮียไม่เราอะบางทีอะ ในความรู้สึกเราที่เราชิมเนี่ย มันคือรสชาติของเราถูกปะแต่บางคนอาจจะต้องการเข้มแบบอย่างเช่นหวานอย่างเงี้ยบางคนต้องการหวานหวานมากๆอะไรเงี้ยแต่เราเอ้ยหวานประมาณนี้กำลังดีกลางๆอะไรแต่บางคนหวานมากๆก็บอกเขาได้เลยเพราะว่าแม่ค้าหลายๆคนก็ต้องถามว่าหวานมันไหมหวานน้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ ติ คอมเมนต์อย่างสุภาพเนาะคอมเมนต์อย่างสุภาพแล้วก็ สร้างสรรค์นะครับเพื่อให้คนอื่นที่อ่านคอมเมนต์แล้วไปใช้ต่อ นะครับคอมเมนต์ด่าทอบล็อกครับ บล็อกนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ